Yo welcome to Ruksi Gaming นะครับผมวันนี้มาลุยกันกับ Zanis Jungle นะจ๊ะ มีน้องบอกว่า เฮ้ยพี่อยากรู้ว่า Zanis มันมีประโยชน์ยังไงอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมาเล่นให้ดูแล้วกันรอบนี้แหละทีมเราก็ไม่ได้ยศเยอะอะไรมากมายนะฮะ น่าจะได้แบกทีมอยู่นะผม เจอทั้งนาก้อนหัวเขียวแล้วก็ลิงด้วยเลย yorn ด้วย กูว่ากูโดนแน่เลยว่ะ เย้ น้ำตาจะไหล เท่าที่เล่นซานิสมาล่าสุดนะครับ อยากบอกว่า กว่ามันจะเกิดเนี่ยคือท้ายเกมเลยอะคือแรกๆแม่งเล่นโคตรลำบาก อันนี้พูดจริงฮะ แบบ เล่นยาก อยากเห็นได้ชัดเลย แปลกเหมือนกันเมื่อก่อนมันรู้สึกว่าจะเล่นง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันเล่นยากคงเพราะว่า ฮีโร่ใหม่มันมาเยอะฮะ ทำให้การเล่นด้วยที่แบบว่ามันไม่ค่อย work เหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยแบบตัวเก่งมันมาเยอะเกินตัว basic อย่างเราก็เลยแบบว่าต้องลำบากนิดนึงนะฮะผม ที่จะเอาชนะชาวบ้านได้นะฮะ ลิงมาลิงมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เอาได้ละ ครับ เรามี punish ครับผม คู่ต่อสู้มันได้เอามา มันทำอะไรเราไม่ได้แล้วฮะ เลยแบบว่าไม่น่ากลัวอะไรนะครับผม ฉะนั้นไม่ต้องกลัวจ้ะบอกเลย แจ๊ะโอเคนะก็อยู่ ไอ้แมงมุมฝั่งมันนะฮะ ฮันนะ ฮันนะเหมือนจะพุ่งมานะแต่ไม่ พับ เราเล่นเราสามารถที่จะฟาร์มฟาร์มฟาร์มแต่บ้านเราอย่างเดียวได้เลยนะฮะ แป๊บนึงนะเช็คก่อน แม่ไม่ทันวะ ปับปับปับ ปับถอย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  ปับปับอือหืออือหือ อือหือเฮ้ยแหลกไรแหลกไรแหลกไรโอ้โหไอ้เชี่ย ping ขึ้นคุยไอ้เมื่อกี้กด skill 2ทันนะได้ศพแน่นอนนะฮะผม ทำไม ping มันขึ้นวะ เชี่ยเน็ตไวไฟเนี่ย ping แม่งโคตรไม่เสถียรเลยตอนนี้บอกตรง แม่งเซ็งอะเซ็งอะคือเมื่อกี้ได้2พูดจริง ping มันขึ้นทำไม อ้าวตายอีกไอ้นั่น โอ้เซ็ง ปกติมันก็ไม่ได้ขึ้นนะฮะวันนี้ฝนตกครับผม ฝนตกทั้งวันเลยนะฮะ ข้าวปลาไม่ได้กิน ก็เลยมา stream แล้วกันไม่ใช่ stream ดิอัดเฉยๆนะฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลา stream เลยขออภัยจริงๆครับลูกสวัสดีครับ น้องอลิสเตอร์ฮะ เป็นไงบ้างอือหืออือหืออือหือทันไหมเนี่ยเรียบร้อยว่ะ เรียบร้อยว่ะอ้าวตายเหมือนกัน เฮ้ยโหดู มันกระตุกงึกงักงึกงักอะ ปับปับ ปับแจ๊ะ แจ๊ะพอแค่พองามนะฮะ ชุดต่อไปนะก๊อตอาจจะมามังกรนะครับฉะนั้นต้องระวังด้วย เฮ้ย ฝากปอบบอกป้อมมึงด้วยว่าเจอกูแน่มุกเก่าแล้วว่ามันไม่ฮาแล้วอะ ถ้ามุกใหม่อาจจะฮาอยู่นะฮะ ไว้มุกอื่นแล้วกันนะลูก yorn เนี่ยน่าโดนมากผมเป็นตัวที่แกงง่ายนะฮะ โอเคเอาฮิวมาด้วยไปเลยแล้วกัน แต่เราโจทย์มังกรนะเดถ้าเราไปอ่ะ ไม่เป็นไรครับ เข้าแล้วเข้าแล้ว ปับ ปับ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 แต่เพื่อนเราไม่เห็นนะเนาะไม่เป็นไร อ้าวล็อกว่ะอ๋อนึกว่าจะล็อก เสียมังกรแน่เลยอะ นากรมาว่ะ อ้าว อ้าวอ้าวหูลิงเข้ามาถอยก่อนถอยก่อน ตายครับ ไม่เห็นลิง พลาดเลยมาแกล้งเขาแท้ๆนะฮะอ้าวอะป้อมยิง ป้อมยิงป้อมฮิวครับตายแน่นอนอลิสเตอร์ <laughs> อ่ะ ไม่รอดเลยน้องไข่เจียวและเกี๊ยวกุ้งนะฮะใจเย็นไหวละ คือว่าเหมือนกับเราสื่อสารกันไม่ได้เฉยนะฮะ ช็อตแรกตายไปนี่ปิงขึ้นเลยช็อตเมื่อกี้ก็ตายเพราะแบบโอ้ โดนตีนโดนดักอะไรประมาณนี้ พลิกได้อยู่พลิกได้อยู่ อีกข้างล่างนี่ดีประเด็นโหรู้สึกว่าเป็นคู่นรกบรรลัยไส้นะฮะ assister กับนาคอยานั่นเอง โอเคได้ป้อมกลางมาแล้ว แต่ดูเมื่อกี้ตัวสไลด์อีกแล้วนะฮะ ปิงนี่เป็นปัญหาหลักจริงๆตอนนี้ ก็เซ็ง ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมา เอาวะ เอาวะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ปับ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 มาลิงต่อมามาสโลว์แล้ว เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยตายแน่นอน โอเค ต่อไปก็เหลือนากอไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนครับใจเย็นก่อน น่ายอนยิงมาเว้ย นากอน่าจะไปหยุดยั้งนาทันยานะฮะตอนนี้ จังหวะนี้แหละ เราจะได้มังกร รีบเลย <coughs> อาจจะเจอแล้วก็ได้ รีบก่อนรีบก่อน เรียบร้อยว่ะ ทันนะฮะผมเสียวเลย ขอบคุณน้องนาธัญญาที่ยอมสละชีวิตเป็นเหยื่อล่อให้พี่นะฮะ เดี๋ยวกาลีออกเดี๋ยว กาลีไปไหน โหข้างล่าง ตีนลืมอ่ะอยากช่วยเหมือนกันนะครับแต่ช่วยไม่ได้จริงๆบูบ้านเราบูบ้านเรา ปับปับปับ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้บูมา น้องออกไปแบบนี้แล้วพวกพี่จะทำยังไง ตามฉันมาแล้วกันนะฮะ แต่เวลาให้ตามมาเนี่ยเราจะหวังพึ่งอะไรมากไม่ได้นะครับผมบอกไว้ก่อน เพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เนี่ยรอให้มันไปใช้ skill ไม่ใช้ซัด ตามกูให้สุดนะ ลิงว่ะ ปั๊บไม่โดน ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล รู้สึกจะไม่ทันนะฮะฟาร์มไปก่อน ไม่ได้วะ ไปแล้วล่ะ โชคดีไม่น่ามันมาเลย รู้สึกว่าเกมนี้บอกตรงว่าตึงแน่ จะพยายามแบกให้ไหว ซานิสจะเป็นตัวแบกทีมเสมอนะครับผม เราจะมั่นใจมันเป็นอย่างนั้นตลอดไป ฝ่าไป นาก็เหมือนมันจะมาเอานะฮะ หมอบไว้ แค่นั้นแหละ วิ่งไปก่อน ปับ ปับปับเรียบร้อยนะฮะต่อต่อมา มา มา มามาดอกเดียว รู้สึกว่าฝั่งนู้นก็แรงว่ะใจเย็น เกมยังไม่จบเว้ย กาลีหนีไปเลยนะฮะน้องยายูเป็นไรอะน้องยายูเล่นประจำโอ้โห ตายแบบนี้ครับบอกตรงน้ำตาไหลแทนเลยนะฮะ มันมีอันไหนที่ทำให้ลด critical เปล่าวะ ไม่มีเลย เจอลิงตีเจ็บแน่นอนแบบนี้ ฮัลโหลตัวเองมาลึกนะ bye bye แล้วกัน โอเค เราอาจจะชนะเพราะ yorn ตัวเดียวก็ได้นะฮะ ปับปับปับ โอ้ แรงชิบหายอีหัวเขียวเนี่ยเห็นไหมพอฮีโร่เก่าๆนะฮะที่ตก meta ไปแล้วอะไรเงี้ย มาเจอกับไอ้พวกมหาโกงแบบนี้มันก็จะตึงนิดนึง เอาจริงมันก็ไหวแหละแต่แบบเชี่ยมันไปโดนตอนแรก2ศพฟรีๆไง ก็เลยแบบว่าตึงนิดนึงนะฮะเอาอ๋อดู เดี๋ยวก็ไหวครับใจเย็นครับผมพี่มั่นใจว่าจะพลิกเกมได้นะฮะ สวยสวยสวย ขึ้นบ้านก่อนละขึ้นบ้านก่อนละ บูไม่มี เวน เชี่ยปิงขึ้นอีก ปับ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 จ๊ะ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 เรียบร้อยนะฮะ ต้องพยายามไล่ฆ่าเรื่อยๆวิ่งก่อนปึ๊บปึ๊บ โอเคข้างล่างเป็นไงบ้างวะ เอากาลีอยู่กับข้าหรือ นะครับเนี่ยแหละข้างล่างกำลังออกกันนะฮะ โอกาสเนียนเรามาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องตามกันไปด้วยนะฮะ ศัตรูอ่ะมันต้องไปกัน ปับปับ เอ้ยเนี่ยโอ้โห เห็นไหม มันแหลกต่อหน้าต่อตาผม เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละโอกาสมาโอกาสมา ไป ยาวยาวยาว แฮตทริกไปแล้วแฮตทริกไปแล้วเว้ย จับจับ รีบขึ้นบ้านต่อ ไปไปไป โอ้โห ได้แล้วอยู่อย่างนั้นดิอย่างนั้นดิอย่างนั้นดิเห็นไหมเห็นศัตรูอยู่ขวาหมดไงเรารีบทะลุซ้ายมาเลย รีบมาซ้ายยาวๆเลยนะฮะโอกาสได้สูงนะฮะผมอันนี้เป็นบอทอันนี้เป็นบอทฮะน้องยาอยู่นะฮะผม น้องจ๋าทิ้งเฮียไปไหนแม่ไม่น่าเลย โอเคไม่เป็นไรฮะผมเราจะพยายามให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะจ๊ะ เอาว่ะเอาว่ะ โดนว่ะหัวเขียวโดนว่ะตบ จะร้องไห้มันตีแรงชิบหายเลย ไม่เป็นไรหรอกสบาย ยังไหวอยู่ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ มามา มา โอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 wukong มานะฮะ ถ้าเกิดน้องเขาล็อกทันอาจจะช่วยอยู่แต่น้องล็อกไม่ทันไงประเด็น ไปกันได้ไหมเพื่อนไม่ต้องมายืนข้างกูหรอก โอ้โหถ้าไม่เป็นบอทก็แบบยังสั่งให้แบบว่าไปกันบงกันบ้านได้นะฮะ แต่เพิ่มมาเป็นบอทไง จังหวะนี้ต้องรีบไปก่อน ฮัลโหล เรียบร้อยเนี่ยแหละตัวเก็บตังเรา นาคอนมาว่ะ โอ้โห จะโดดตีหัวมันไม่น่าเลยตายฟรีเลยอะ เอาว่ะตรงกลาง โอ้โหตายนะฮะ โอ้ถ้าเกิดมันสั่งให้มันกันบ้านอย่างเดียวได้ก็สบายไปแล้วว่าแต่น้องออกแบบนี้ ไม่น่าให้ตามตูดมาเลย โอเคจะไม่พลาดแล้วรู้ว่าไม่ไหวก็คือไม่ไหวแล้ว อะไรอะไรไหม โอ้โหพลาดเลยเสียป้อมฟรีเลยอะ wukong มันสู้ยากอะต้องใจเย็นก่อน ไหวปะวะ นั่นไงเก็บไปสอง มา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  มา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  มามา เอ้ย เยอะไปนะฮะ เดี๋ยว wukong รู้เรื่องคอยดู ยังไหวอยู่ โอ้โหแต่น้องก็โดนขนาดนี้ เจอลิงล้วงลูกหนาเลย19ศพแต่แบบยังเฉยๆอะดูไม่ค่อยสตรองเท่าไหร่อะนี่คุยอีกแล้ว ปับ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 บายไม่ได้แดกเห็นปะหนีได้ เรียบร้อย คือว่าถ้าเกิดอยู่เนี่ยสบายแล้วน้องแม่งออกไง เฮียจ๋าค่าลิงให้หน่อยได้ดิมามา เออโก เย้ยก็ไปทำไมเนี่ยลืมมาใช้ท่าหนึ่งไปแล้วนะฮะดูดิดูมันโดดดิโอ้อะไรวะ จบเลย น้อยใจอ่ะ แพ้แบบนี้ โหถ้าเกิดน้องยายูอยู่อ่ะ คอยกันป้อมให้อ่ะแป๊บเดียวพลิกแน่นอน ลิงไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะฮะ เฉยๆ คือว่า เราออกของเกาะมามันก็สบายแล้วไง แต่เล่นโง่แบบช็อตท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นแล้วฮะ นักวิ่งเลยอ่ะ ยายูอ่ะ โอ้ไม่น่าเลย